โอเคครับ อยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟต์ครับวันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว บี บี กันนะครับ Umarex Glock สิบเจ็ด Gen ห้า นะครับเป็นงาน Umarex แต่ชุดลั่นไกเป็นไต้หวันแม็กเป็นของไต้หวันนะหรือของ ดับเบิลยู อี นะครับตัวนี้มันแปลงอะไหล่มาแล้วนะครับ อ่า ภายนอกเป็นสไลด์สีดำจิ้มเขาเรียกว่าอ่าจิ้ม frame นะครับกันลื่นมาแล้วนะครับ อันนี้เป็น frame แบบส่งทำนะครับ แต่ผมไม่ได้รับทำนะนี่ก็ทำมาแล้วนะครับ สีก็จะเป็นสไลด์สีดำนะครับ เหมือนกันครับลอกสี อย่างที่บอกว่าตระกูลก๊อกถ้าไม่ลอกสียังไงก็ต้องลอกครับ เพราะว่า ยิงไปยิงมามันชอบลอกลอกลอกไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเรื่องปกติในลูกค้าเขาลอกมานะ ผมไม่ได้ลอกนะครับ ศูนย์หน้าหลังแต้มสีนะครับ ศูนย์หน้าหลังแต้มสีก็ทำให้เราเล็งง่าย นะครับ ผมตัวนี้เป็น Gen ห้านะครับ Gen ห้าแบบปาดหัวเรียบแบบนี้ นะครับ แล้วก็ทำแบบเนี้ยจิ้มเฟรมมันคือเหมือนกันลื่นครับกันลื่นนะครับผม เนี่ยฮะ แล้วก็ดูตัว magazine นะครับ magazine ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ยิงมาพอสมควรนะครับเออตัวนี้ราคา สองพันหกร้อย นะครับ พร้อมเล่น สองพันเก้าร้อย ฟรีค่าจัดส่ง นะครับ ก็แล้วก็ตัวนี้ชุดร่างกายเออันนี้มาแล้วก็จริง อัพแบริ่งมาแล้วนะครับ นี่ ปึ๊บ นี่อัพแบริ่งมาแล้วนะครับ อัพแบริ่งมาแล้วตัวนี้นะครับ ภายในถือว่า ยิงมาพอสมควรไม่ได้สึกเยอะนะครับ อ่ะใส่กลับเข้าไป ปึ๊บ สไลด์ก็มีรอยถลอกบ้างของสีนะครับเป็นเรื่องปกติของปืนมือสองนะครับ อ่ะ ตัวนี้ไม่มี safe ใต้นี้มาให้นะครับของ Umarex ก็ง่ายไอ้ก็ง่ายคือปืนจริงมันพวกก๊อกเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะถ้าที่ผมดูข้อมูลมาของปืนจริงไม่มี safe นะครับ บีบีกันมาทำเองแต่พวก Umarex มันก็เลียนแบบของจริงนะครับเพราะว่าเนี่ยมันไม่มี safe เพราะว่ามันมีตัวไกเขาเรียกไกสองชั้นนะครับ ก๊อกทุกตัวของบีบีกันก็มีไกสองชั้นเหมือนกัน นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับต่อไปจะชมการทดสอบยิงกันนะครับผม โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว Glock สิบเจ็ด Gen ห้า งาน Umarex ที่อัพชุดไกไปของ ดับเบิลยู อี แล้วก็เจ้าตัว Mac ก็เป็น ดับเบิลยู อี นะครับตัวปิดตูด Mac นะครับ ไม่ใช่ของ ดับเบิลยู อี นะปิดตูด Mac เป็นอีกของอีกรุ่นหนึ่งแต่ถามว่ามันใส่ด้วยกันได้นะครับแต่ตัว Mac กับ ดับเบิลยู อี นะครับ มาทดสอบยิงนะครับ วิธีการใส่ลูกก็ทั่วๆไปเลยครับใส่แบบนี้ได้เลย นะครับ เรียบร้อยแล้วใส่ลูกแล้วนะครับอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เว้นไม่ช่อง แล้วก็อัดแก๊สนะครับ หกถึงสิบ วินาทีโดยประมาณ มา เราจะมาวัดความแรงกันนะครับว่ามันจะแรงสักเท่าไหร่ กันเชียวนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ สองเก้าหก ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ สามศูนย์แปด สามศูนย์หก ไม่ขึ้น สามศูนย์เก้า สามศูนย์สี่นะครับ ลูกไม่ค่อยจะขึ้นเลยนะครับ เอาง่ายคือความแรงอยู่ที่สามร้อยนะครับไม่เกินนี้นะครับแล้วก็ลงมาเหลือสองเก้าหก นะครับ ไม่รู้ว่าปืนเพี้ยนหรือตัวตั้งผมเพี้ยนนะ <laughs> โอเคต่อไปก็จะเป็นการทดสอบยิงนะครับ มาดูการทดสอบยิงกัน โอเคมาดูความแม่นยำของเจ้าตัวนี้กันว่ามันจะได้สักแค่ไหนระยะประมาณ สิบถึงสิบสอง เมตร นะครับผมด้วยเป้าสีดำเหมือนเดิมนะครับเป้านี้แหละ ได้เห็นกันชัดๆนะครับได้ยินเสียงกันชัดๆเลยเพราะมันเป็นเหล็กนะครับมา ทดสอบยิงนะครับ ขออนุญาต อ่ะ ถือว่าค่อนข้างแม่นยำ นะครับด้วยความที่หนึ่งเลยอย่างที่ผมบอกมันเป็นปืนเดิมเลย เดิมแบบโรงงานเลยนะครับแล้วก็บวกกับ ผมแค่ตั้งฮอปตั้งอะไรให้มันใหม่แล้วก็ด้วยระยะขนาดเนี้ย คือด้วยความบีบีกันสั้นเนี่ยถ้าพวกท่านไม่ได้แต่งเลยหรือว่าเป็นบีบีกันเดิมเนี่ย ระยะหวังผลมันก็อยู่ได้ประมาณนี้อยู่แล้วประมาณสิบ สิบไม่เกินสิบห้าแล้วกันครับแต่ผม ไม่อยากเทสสิบห้าเพราะว่าเอาจริง พวกปืนสั้นที่เรายิงจริงๆอ่ะไม่เกินสิบหรอกนะครับผมเนาะโอเคหลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับเราปลดแม็ก ตัวนี้แม็กจะแน่นนิดนึงนะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับแล้วก็ดึงสไลด์ถอยหลังแบบนี้ แล้วก็ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจสั่งซื้อที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทราและ bkairsoft นะครับหรือทางที่ดีก็คือไม่อยากเข้า line แอด เพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปมันจะมีลิงก์ด้านล่างให้ท่านกดนะครับลิงก์เพจลิงก์ ไลน์ต่างๆนะครับเพราะว่าจะได้สะดวกไม่ต้องข้ามไปข้ามมาเนาะโอเคครับก็ขอบคุณครับ